หลังจากที่ได้แต่งงานกันและมีลูกสาวด้วยกันในวัยเพียงไม่กี่ขวบ เธอก็เปลี่ยนไปค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปนิดเมียฝรั่งอเมริกาค่ะ สำหรับคลิปนี้เรามาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วด้วย เหตุที่ ต้องมีการเปลี่ยนไป ของ ผู้เป็นแม่ของลูกคนที่สองค่ะก็นับได้ว่าคุณลุง เป็นผู้ชายที่อาภัพรักที่สุดคนหนึ่งก็ว่าได้นะคะแต่คุณลุงไม่ได้เกิดราศีกันนะคะดูคนไทย
หมอดูเพื่อนค่ะ
มักจะบอกว่าผู้ที่เกิดราศีกัน จะอาภัพรักนะคะเดี๋ยวมารับฟังกันต่อไปค่ะว่าคุณลุงอาภัพรักอย่างไรนะที่ป้านิดบอกว่าคุณลุง อาภัพรักนั่นก็หมายถึงว่า ลูกก็ยังเล็กอยู่สองสามขวบ แต่ผู้เป็นแม่นั้น ก็ได้ ออกจากบ้าน ไป ปาร์ตี้ไปสังสรรค์ กับเพื่อนๆแล้ว ไม่ยอมกลับบ้าน ทั้งคืนค่ะ คุณลุงโทรตาม แต่นางก็ไม่กลับค่ะเพราะฉะนั้น มันทำให้คุณลุง เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ เกิดความโมโหด้วยเหตุที่ว่าตัวคุณลุงเองก็ไปทำงานหนักทั้งวันมากพอแล้วค่ะ แต่แม่ของลูกแทนที่จะอยู่บ้านเพื่อที่จะทำหน้าที่แม่ทำหน้าที่สามี
แต่ อาจจะด้วยเหตุว่าคุณลุงเขาทำงานหนัก แล้ว ก็ทำให้นางเกิดความรู้สึก อะไรอย่างไรหรือเปล่า อันนี้ป้านิดก็ไม่ได้ถามลึกซึ้งขนาดนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะป้านิดขออนุญาตคุณลุงแล้วนะคะ คุณลุงบอกว่ามันไม่ใช่ความลับอะไรพูดไปเถอะนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา คุณลุง ก็ ให้โอกาสอยู่นะคะ ยังให้โอกาสนะคะ แต่ นางกลับไม่ได้สนใจที่จะรับโอกาสนั้นเลยค่ะ นั่นก็คือนางก็ยังไปปาร์ตี้ยังไปสังสรรค์กับเพื่อนอยู่เหมือนเดิม แล้วก็กลับเช้าอยู่เหมือนเดิม อันนี้มันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณลุงนั้นตัดสินใจ เพื่อที่จะแยกกันอยู่ และก็ หย่าขาดจากกันในที่สุดค่ะ แต่ ลูก ก็ยังเป็นลูก คุณลุง เขา ส่งเสียเลี้ยงดู ลูกไม่ขาดตกบกพร่อง นั่นก็เพราะว่าศาลสั่งให้ลูก ไปอยู่ในความปกครองของแม่ เพราะว่า ให้คุณลุงเนี่ยเป็นผู้ ส่งเสียอ่าส่งเสียเลี้ยงดู เพราะคุณลุงมีมีหน้าที่การงาน และคุณลุงก็ยินยอมที่จะหย่า ยินยอมที่จะ จ่ายค่าเลี้ยงดู อันนี้ มันก็เลยเป็นที่มา ว่าลูก ไปอยู่กับแม่นะคะ แล้วหลังจากนั้น ลูกก็เติบโตกับแม่ นะคะ แล้ว คุณลุงทำยังไงต่อไป เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้ามารับฟังต่อค่ะเพื่อนๆค่ะว่านิยายเรื่องนี้ของคุณลุงจะเป็นอย่างไร
เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ป้านิดฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน และ เพื่อนๆใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมป้านิดก็ฝากกดติดตาม
ป้านิดออกคลิปพรีเมียร์ สามเวลาค่ะ เวลาเช้าหกโมงเช้า เวลาเที่ยงแล้วก็เวลาเย็นหกโมงเย็น สิบแปดนาฬิกาเวลาประเทศไทยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ บาย